อันของบ่แม่นของอืม
เอาอันอันลูกๆออกแม่
ถอยอันลุกออกกันนะแม่
เฮ็ด
มันลุกเลย
ใจเย็นๆไปให้มัน
เออ
อันนั้น
ออกรถโอ้สนับสุกแล้ว
เออ
ซื้อท่านได้แม่ยางเลยโอ้ยพอแหมแ
ทานขนมอยู่
ท่านเป็นเตาปิ้งปลาสองตัวก็บ่สุกโอ
ข่อย้ย่านข่อยมั่งป้า
ตักมา ตักขึ้นมากัน
ปลาอยู่นี่ก็ปลาอยู่
เนาะ ที่ลบไปเถอะ
เออแล้วว่าปอปอมันเนาะ
ท่านเอามาเอาทางบนน้ำเราไว้
โอ
จำแล้ว
้ยเปื่อย
อันนี้กินเลย
ไปผู้นี้ได้อยู่
ปลาดุกครับนี่ปลาดุกปลาดุก
มันบ่ใช่ดอก อันไหนพอกินเจ้าของ
สามตัวจริงไหม
ปลาดุกซ้ำตัวก็ใส่ปลาคอใส่น้ำ
โอ้ นี่จะจะเจอที่ย่างครับเนี่ย
ย่างไว้หิว
แต่ว่าใส่เกลือแหละเนาะ
ใส่เกียร์บักดกเอามาอันนี้มันย้อมมาให้มึงเศร้าหันเลย
ใส่แล้ว
มันโตพอดีอยู่ ปีนี้มันบ่ทันเอาลงบ่ปลาดุก
นะคนอะไรปลาดุกตัวนี้
เนาะคนมันบ่ได้บ่ อยู่นี่แหมมันตัวน้อยเพราะท่านได้เงินบ่น้อย หลังวัดนี่
อยู่อัน
เดี๋ยวปล่อยเนาะ
กระโดดมีแต่อันนั้นนะหลังหลังเดียวเท่านั้นน่ะ ชีวิตของยาวๆที่ว่าจัง
อย่างไฟแบบเก่า
เอายายแอร์จะต้มปลา ครับ ต้มปลา ใส่ผักกระแยง ต้มน้ำก่อนครับ ใส่ผักกระแยงใส่มะขาม นี่ครับผักกระแยง อืม หอม ขามเปียก
ก็เหลวทำสด
โอ้
ทำทำแปร
ขามดิบ
ทำดิบ
อืม เอาบกทุบดิ
บ่เหลวมันก็เปรี้ยวเองตัวก็เปรี้ยวเองมันตัว
อืม นะครับ ใส่ตะไคร้ ไม่
แล้ว
เขียเอ้า
ทำอะไรกิน
เจ๊ขายแย่ต้มปลาอยู่
โอ้ยงั้นเขาก็ว่าแกงปลาแหละ
ปลายังอีก
ปลาหน่อย
ไอ้
ปลาดุกเขาจะเสียใจมามึงเท่านี้มันมาหาตัวเห็นซ้ำตัวหนึ่ง
แต่ว่าตะกี้ปลาดุกปวดกันนะลงตะเกียเนาะ
มาได้หาตัวเห็นซ้ำตัวหนึ่งแม่เห็นซ้ำตัวหนึ่ง
มันไปพุ่น ปลาไปทางน้ำ
อ่าเดี๋ยวจะเจอจะย่างปลาหมอครับ นี่ปลาหมอนา ปลาหมอปลาเข็งครับปลาเข็ง
ใส่ใส่น้อใส่ใส่น้อย ก็หาแนวถาดมาใส่เลย
เอาเกลือใส่แล้วป่ะ
ฮะ
เกลือ
อย่าใส่แล้ว
ย่างปลาหมอนามันๆเลยครับ เสียบ
แล้ว
วัดกลางบ้านเชียงใหม่ครับ นี่ครับ
หน้าบ้านก็เจอ
อ๋อ เสียบจังสิยังแซ่บย่างบาดนี่ มัน ไปเข็งนี่
เห็นเขาขาย ยี่สิบบาทสามสิบบาทเนี่ย เรียบร้อยครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป
ได้น้ำเดี๋ยวน้ำมาใส่
แช่น้ำเปล่าไว้ก่อนหนึ่งคืนนะครับ แช่น้ำเปล่าหนึ่งคืน
น้ำดังก็ที่ว่าดังไม่ไปเอาน้ำ
อันนี้ ปูปูนาของแท้ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวนี่แหละว่าไปดูว่าเออเออเออ
ปูนา
ว่าไป ล่างนี้เลย มันเดือดกินไปเลยหรอ
อันนี้ปลานี่ครับจะต้ม จะต้มเย็นนี้ครับ แซ่บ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  ปลานา
นี่ทุกมือเนี่ย
เออ ต้นในดอกถ้วยทอง เออ
คนเรียกไอ้ลำโพงว่างั้น
เออ
ลำโพงว่างั้น นางฟ้า แต่ตอนไหนคนเท้า งามนี่ก็ เหี่ยว
นะครับ ดอกถ้วยทอง
มือพอลงยังทันเต่าเลย
เอ๊ะ
สดเลยครับสดสด
รถ
รักไหมครับกินข้าวครับกินข้าวกับต้มปลาครับ
กินข้าว
อืม เนื้อแก้มก็มี
ไม่มีเหล้าขาวครับไม่มีเหล้าขาวครับไม่มีเหล้าขาว
กินข้าวกับ ต้ม
กินตับ
มีเหล้าขาว
แกงส้มปลาดุก
ต้มส้มไปดูเลย
เนี่ย แกงส้มหมูลม
ก็
สรุปเป็นยังไง
ตีบ่ได้
ที่ตัว
ไปยกงาน
เอาที่ไอ้
หมุนไปพุ่นบ่แม่นติ
แจงจางมองตรงนั้น
เดี๋ยวไอ้ก่อนไอ้ท่านเอา
ตายห่า มีการหักขาบ่
แล้ว
รักนะเด็กเออ
เฮ้ย ปวดตัว
ไม่เยอะเลย
น้ำมะขามขาวอี
โอ้
เอานี้ต้นหนึ่งอยู่นนมาแต่แซ่บ น้ำขำ
ต้นโบราณต้นนั้นต้น
น้ำขาวแซ่บเลย
อยู่ใส่มือป่ะใส่มือป่ะ
อยู่อยู่นาย
มองมอง มองน้ำใส่ป่ะ แล้วมันแต่ของเขา
แม่นแม่นอยู่อั่นภาคเรียนไป
นางเรียนนางเรียน
อยู่อยู่อั่น
เอ่อเทคนิค
นาย
มามาโรงเรียนมันเห็นเจอ
เทคนิค เออกูอยู่กันเทคนิคร้อยเอ็ด
เห็นเจอนักเรียน
เออเทคนิคผู้ใช้เทคนิคผู้ใช้ เทคนิคผู้ใช้
เห็นลูก
จักสิรอดบ่รอด
โอ้ยบ่รอดหรอก คนบ่นิยมมันไหนวะ
บ่แม่น
ผมบ่ทันฮู้ โอเคดูครับนะ
เอาแต่นิยม
เอาผมสิเป็นผู้อยู่หั่นอยู่ไหม
บ่แม่นบ่แม่นจั่งซั้นบ่บ่แม่นบ่นิยม
ตั้งแต่เหรอ
ปีปีสามปีเสียมึง
หรอก
เป็นตั้งแต่นี่เลยจิตก็เขาเหรอมึงอ่ะ
โอ้ยได้ออกไปยัง
นี่เราจะ
ก็เลยกูบอกเวียง
อืม
เนาะมึงไปเป็นทางก็เลย
ไม่ใช่ ขอน้ำนะครับขอน้ำขอน้ำ
บ่บ่
ลูกมันนี่
เอาอีกหน่อย สุดยอดเลย คันเขาเป็นน้ำนมนี่ปลานี่ โอ้ยมันครับแต่อยู่นี่ มันบ่ทันลงปานใด
ตอนตัวยุ่งไหนไอ้
โอ้ย
อ่ะ
โอ้ย
แม่มา
ใส่
ฮะ
ไป
นี่เขา
เอ้า
มามา
ไปไหนมาไหนนี่
โอ้มาช่างตะยังไม่กินสิ
โอ้ย
นี่ก็ตาก็ไม่เย็น
นะ
อาจารย์นี่อาจารย์นี่
อ๋อ
ใช่ พอดิพอดิ
ครับ
พออยู่ไทยดิ
นั่ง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 
ติดตามติดตามเลย
พอพออยู่ไทยนะมึง
เรามาถามเอานี่น้ำเจ้าอีนี่
ติดตามเลย
กินข้าวหรือเปล่าไทย
ครับ
มาไหม
มานี่แม่ต้มปลานี่แม่
มาไหม
ครับนี่
เราก็มี มาเอา
เอาขึ้นมา
อยู่ไหนคือ ไอ้ยายงุ้มก่อค้าง
อ่ะ
ค้างแล้ว
มา
อยู่บ้านอยู่บ้านซุมื้อนี้
นั่งนั่งนั่ง
ให้เขาเร็ว
มันอยู่บ้านได้ครับ
โอ้
พออยู่ไทยนี่มึง ไทยไทยนี่มึง
บ่มันจะเจ็บเลย
เอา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 เลย
อ๋อนั่งนั่งนั่ง
อันนี้จาน
มาอยู่บ้านโรงงานปิด
พอพอ
โควิดหนึ่งหันก็เลยได้มาอยู่บ้านเลย
ผู้ใดเปิดโรงงาน
เขาแก้ให้ต้องเปิด
แย่โดย
อันนี้เป็น
เห็น
เป็นคนดูแลเขาอย่างซื้อ
เห็นลง
เงินบ่มี เงินบ่มีนี่คือ ยืม
อืมอย่างนี้เลย
ยืมยืมคนนี้
นะเก่งยีนได้เก่งยีน
ก็ไม่ค่อยยืมก่อนนะ
เขานอนไป เขานอนนี่นอนนอน
เข้าไป
นั่งนั่ง
นั่งนั่งนั่ง
พอเจอเขาว่านพอเจอ
นั่งเลยนั่งเลย
ไว้จดยิ้มแล้ว
เออพอ
พอเจอโทรศัพท์ไทยนี่
เออนั่ง
บ่
แล้วนะว่าเจอ
นั่งลานั่ง
ไม่จดเขาเมียนอนเลย
Happy birthday to you
พอว่านั่ง นั่ง นั่ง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 ลานั่ง
เขาเมาแล้ว
นั่งกันเจ้านั่งพูดไปนะพี่
บ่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 
แม่แม่นตัวนั้นแหละ
ไม่เจ็บอิ่มแล้ว
ไม่เจอจะอิ่มแล้ว
ยิ้มแล้ว
พอแล้ว
เราเมียนอนแล้วกินข้าวกินน้ำแล้ว
เอาเอานอนไปเอานอนไป
พอเจอทำไม
เป็นงานเลย
กินละนั่งนั่งนั่งใส่
ลูกก่อนนะ เอา
นั่ง
นั่งนี่ไง
อืม
ไอ้ลำไส้
วาย
เอา ตัวตัวมา
มาถึงสามโมง
บุกยงกัน
สามโมงยัง
อืมนั่นว่าเดี๋ยว
ไม่จดเขา
โอ้
อันนี้เนาะ
เรียกแล้ว
ยกิน โอ้ย เอาพ่อมันนี่บ่กินก็จักสิเฮ็ดจังได๋เอา
นอนตอนเหลียวอะ
กินแล้วล่ะกินโลดบ่เจ็บอิ่มบ่เด้ ต้มสมปลา ย่างปลาเข็งก็หมดแล้วที
คุณลุง
เดี๋ยวแต่หัว
เออคุณลุง
เป็นเรื่องธรรมดาเดินเข้าถึงเดิน
อะไรโอ้ พอเจอ
เนาะ
มาฮอด
Happy birthday to you อ่ะ
ต้นอะไร
บ่แล้วแต่มึงแล้ว
สามโมงกว่า
กินมาใช้กินรถน่ะ
ไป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 
กินโลดละ
สองห้องก็
เขาครับ
ไกพอดิ พอ พออยู่ไทย
แยกสิ
เฮ้ย
<laughs>
อร่อยเลย อืม โอ้ แจ่วกรอบแซ่บอีก
แม่นไหนวะนี่ที่เรามาอยู่บ้านเฮาสิล่ะ
เอา
โอ
คัน้ หน้านี่อยู่ ห้ามไปแก้วเนา กันบกกอกชุบแล้ว
บ่ถึงแล้วมั้ง
แมน
มันแพ้แก้วกอกวัด
ที่ตรงตรง
เอาอีเดียว
เดี๋ยวสิ
มันต้องไม่ได้เจอกับตำบอกคุณรู้จักบอกเอาบอกน้ำใส่ว่า
อันนี้แมน นี่ขยะโอ้ยไม่
หวาน
แล้วต้นไหนสุกอะจบ
เจอ
ไอ้เอาไม่
เนี่ยครับ
มา
ขยะขยะขยะ
เนี่ย
ต้นไหนมันสุกเนี่ย
โอ้ ไปกับผมกัน
กระดูกกระดูก
บัดนี้อยู่ยังก็ก็ได้บอกสุกไหมว่าน้อยนึงไอ้เดี๋ยวไปให้น้อยนึงเจ๊แก้วมาตั้งคุณฝากบ่ใส่ มาฝาก
ทำ
วันไหนพ่อเจ
ปลาดุก ปลาดุกตัว
หนึ่งสองสาม
เอาไป
ว่า ใช่ มื่น
โอ้ย
ใส่
มือกับมือ
ครับไอ้
น้องไป
ส่ง
ห้องท้องวัน
นี่โอ้ยบอดกับไม้แล้วอีหามึง
เรื่องของไอ้ยังอยู่ไอ้ยังอยู่
ที่ห้าโมงโอเคโอเค
ท้องท้องท้อง
ครับ
มึงหาแล้วไว้กิน
อยู่บ้านเฮาจังซี่ได้เนาะมัน
ครับ
เออนี่แหละ
โอ้ยธรรมชาติดี
มันมีอยู่หม่องไหนอยู่ในน้ำในเนื้อผมอยู่มาหมดเลย
ปรารถนา ห้องท้องก่อนห้องท้อง กินข้าววัน
ปลาไหลปลาหลุด
มาไปมาไป
ปลาเข็งปลาคอ
มาผู้เดียว
อืมโอ้
ผมมาหมดเลย
แล้วมืออื่นสิ
ตัก
มามา
ปลาหลุดโยปลาหลุดสะสมไป
มากินก็บอกตักนั่นน่ะ ตักกันกับลูกยายใสแม่น
ครับ
ทั้งหมด
กับให้เย็น
เดี๋ยวไปโอ้ยหลังนั้นมีแต่ปลาหลุดล้วนเลย
อ๋อ
เลย
เพื่อนหรอก
แต่ว่าตัวน้อย
อยู่หม่องไหนไอ้จะไปตอนนี้
โว้ย
ก็มา
เอาไป
ให้ลูกไปให้ครับ
เอาจากแล้วไว้หม่องไหน
ลูกยายใส
เอาจากแล้ว
ที่ปลาหลุดมืออื่นสะสม
เลย
อัน
ไว้หลาย
มาเอาลูก
อันเจ้าไปรักถือปืนข่อย
ยายเราคงอยากอยู่
เอาปูแม่นมากัน
แล้วก็สิไล่ไปข่อยไล่บ่
ลูกกันนั่นเนี่ย
ผู้ใดก็แทง
เอาตามรุ่นน้องหลายปี
พี่ไก่นี่ข่อย
อ่ะ
ข่อย
อืม
ถือช่วงถือลักไหลข่อย
เบอร์
เออ
ออกไปนอนนะ
เบอร์อยู่ช่วงหลังมา
มีแต่บ้านธรรมดา
บ้านมันลุยเด้อ
บ้านบลุยอย่างเดียว
ไอ้วัดเจ้าหัวจักว่า
จาก
ไปบ้านเนี่ยไอ้
ลุย
จาก
ผู้ใด
เลยเว้ย
เออเนาะ
อ้าน้องคุยว่าเด็กโอเค
ไม่กินให้จุน
ไอ้
โอ้ยตำราวัดเนี่ย
เกือบ
อดไหม
เกือบถึกปืนข่อยเด้อ
อดไปว่าแดง
ทำไมเขาจะถึงเลขวะ
เออ
เออ
ลูกลูกกันไปว่าแดง
วัดเอาเรื่องอะไร
น้องน้องน้อง
ว้ายน้องกันน่ะ
นะ
น้องน้องน้อง
สี่หกเดี๋ยวยัง
จักเดี๋ยวเขาจะถึงเลขเดี๋ยว
เกือบ ถึกปืนลูกซองข่อยเด้อ
กูได้ไหม
ลงมีป่ะ
คุ้มแถวนั้นคุ้มนั่นหน่อยยาย
บ่เฮ็ด ไปข่อยไป
ลงคู่กัน
เขาบอกไหมคุ้มไป
บอก
คู่วะ
จุน
เอ้า
กู
เออคู่โอเค
ข่อยถือทั้งอัน
มันได้เมียดิ
สปาต้าทั้งปืนไป
กูเห็นได้เมียดิ
อืม เขาไม่
ไป
ไปอยู่
คน
ไกลนี่
คุ้มบุญวันนี้เขา
เขาไม่คน
มาผู้เดียว
ว่าถึงเลขเลย
ผู้เดียวบอกวัดน้อยธรรมดา
มันนั่นมาเดียวตัวมาเดียว
มันก็บ่ค่อยสนิทเลยเนาะคุ้มนั่นเขาอยากแต่พี่น้องอย่าความแล้วแต่
ตีสี่บอกข่อยไปนอนอยู่หัน
สนิท
ข่อยออกไป
ก็เลยบ่ได้ไปกินน้ำเขาเจ้าไป
สี่ทุ่มข่อยไปนอนอยู่
กินขวดนึงนั่นล่ะก็เลย มาเฮียนก็เลย
ห้าม
ตั้งคน
ห้าม
ก็เลยเฮีย
ตั้ง
มาออกสี่
นให้เอ็น
ตั้งคนตั้งผู้เดียว
เลยหาหัวหน้า
ที่อยู่
โอเค
ข่อยบ่เฮ็ด
อยู่ยูซีไปหาใส่
เยี่ยมเยี่ยม
เนี่ย
พวกเลยเรื่อง
อืมขึ้นแหม
สุดยอดสุดยอด
ใส่
ขึ้นบ่ขึ้นแรก
พวกไอ้
กันไหน
ไอ้อูด
เมื่อวานเมื่อก่อน
ขึ้นแรกก่อนบ่แม่น
อุด
ไอ้อูดเออไอ้อูด
ตอนโน้นบอกข่อย
โดนแล้วโดนแล้ว
ลูกนี้หวิน
เออ
โอเค
เออมีวิน
พี่ไก่พี่ไก่นะครับ
สน
เขาเขามาเอาปันเอาหนู
นั่งคนเดียวก็เจ้าดิ
พี่น้องกันเนาะ
วัน
ไม่รอย
ไปรักปลา
เออ
พี่น้องกัน
ข่อยไหม
นี่มื้อนี้ข่อยยังว่า
วันนี้ข่อยว่าขึ้นรุ่นข่อยไปข่อยถือ
อ้ายจะเสียวพระเอาเอาโอน
สปาต้าไปกับ
เหรียญยังบ่เออ
มึงไม่ถ่ายรูปไป
เออ
มึงมี
กู
ห้าม
โทรศัพท์
มีหลายแล้วแมวน่ะ
ไม่ถือเรื่อง
มึงมีโทรศัพท์
ว่า
บ่ข่อยบ่ถือไป
กูมีหลายแล้วกูเอาหรอก ก็เลยบอกซุ่มหัวหน้า
นั่นแหละเขาว่าเรียนโทรศัพท์ห่าง
ออดหัวหน้าอ๋องฟัง หัวหน้าอ๋องว่า
บ่ถึงโทรศัพท์
หมื่นหนึ่งในมื้อนี้ ไปเรื่อยเลยสี่พัน
บ่ได้หวังแล้ว
ไอ้อ๋องเนี่ยเอาละเอ้า
กูเจอว่ะ
น้องกูให้มึงห้าร้อยเอา
เออไม่หวัง
ก็เลยไปเฮียนเยตะอะไรเฮียนเมียเรา
มีเมียเลย
จ้าไหน
มึงตาคือตา
ตัก
อิตะอิตะ
ตักเยตะเยตะ
เอาไว้ว่าตาอยู่คุย
อืมของนี่ของปลอม
โอ้ผมอ่าน
เล่น
ตัวตาตา
เอากู วันนี้มึงกันน่ะ
อาจารย์ตามืออีตาอีตาอีตูตี
เลยเอาซื้อไว้ให้เรา
คันได้ลูกได้หลานข่อยก็บ่เอิ้นชื่อ ตั้งชื่อว่าตาเออ
ตาต้องตาตีพวงเลยตามึงหนีเลย
แม่นบ่
ข่อยข่อย
ตา มึงหนีเลยตา
ข่อยขี้ ข่อยขี้เกียจกักอีกคนชื่อว่าตา
มึงหนีเลยตาคุย
อืม
โอ้แต่ว่าเขาดีเรามีอะไรเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวแต่ถ้าในร้านผู้ใดข่อยบ่ตั้งชื่อว่าตาข่อยขี้เกียจ
เอา
ตั้งชื่อว่า
เออเทียเนี่ยเราก็เป็น ตัวโจ๊กให้มุยเลย
ตั้งว่า
เออโตโจะโตโจะอยู่หรอก
ลุยตะ
ขอโทษขอโทษ ไอ้ขอโทษ
บ่ข่อยบ่ได้ว่าหยังดอกบ่ม่วนกันนะมา
อืม เออ
อันบ่หยอกบ่ได้ข่อยก็บ่หรอก
อืม ประยุทธ์
เฮ้ยเรียกประยุทธ์
อย่าง
เออประยุทธ์ไม่ไปเลยกูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้กูไปนะ กูรอนะ
เอ้าประยุทธ์ไปแล้วมึงไม่ต้องกลัวหรอก อืม
จังตะเมืองวิกฤต
จักไปอยู่ไปหยิบหมดเลย
จัก
เอาไปอยู่กัน
ได้
ไปอะไรนี่
เจ้าไปบ่ถึงแล้วเจ้า
ไปอะไรนี่ไปอะไรนี่
บ่แล้วเจ้า
มีลูกว่ามีลูกว่ามึงมาลูก
บ่แม่นเจ้า
ลูกก็ลบ
มึงมึงไปผ่านมาซื้อของ
เจ้าเจ้าจังได้ตั้งตั้งชื่อเพจว่าช่างตะเมืองวิจิตร
มึงถ้าตาเองลูกก็เลยกินเลี้ยงเนี้ยแล้วนอนเลยมึงอ่ะ
ฟัง ฟัง ฟังฟัง มันบอกว่ามวยไทยมันบอกว่า ช่างหนูเมืองพิจิตรเมืองพิจิตรกูบังมวยดูอะไรกูเรียกว่าช่างแต่เมืองพิจิตร
ไม่รู้เยอะก็
กูบอกให้ยินเดียวนะ
เมืองพิจิตร
ว่ามวยเลยบอกให้ยิน ซื้อไข่อยู่เดียว
ช่าง
นี่
ฟัง
เดี๋ยวปลาดุกดิ
ปลาดุกไอ้ปลาดุก
ช่างหนูเมืองพิจิตร
มัน
ช่างหนูเมืองพิจิตร
แตะกอนนี่เพื่อเยอะแล้ว
ก็เลยเอา
มวยมวยไทยช่องเจ็ด
ก็เลยเอาช่างตะดีกว่า
เอาคอหันต้มปนเนี่ย
ข้าวเงี้ยง
กูเลยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนช่างแต่เมืองพิจิตร
หอมนี่ก็ โอ้ใส่เลย โอ้จบไหม
เอาวัน
มันของแท้
เอา เอาวันเอาวัน
อยู่ตลาดของเตยน่ะก็มีเด้แต่ว่ามันไม่ได้
เพราะกันยังเลี้ยงไอ้
แม่นเลย
มันไม่ได้กินแบบนี้เอามาเป็น
เอา ว่ายังเลี้ยงไปเลย
พักกันยังความนี่
เพราะกันยังเลี้ยงก็เพราะยังนั้นนำให้น้ำนาย
อันนี้พักกันยังมันนานตอนนี้เอ๋เอามา
มันมันกินต่างกันดิ อันนั้นบ่หอม
ว่า
บ่หอมมันบ่หอม
ดิ เที่ยวก่อยโลด
ไอ้จะไปประมูลได้บ่
ครับ
ฮะ
ไอ้
รักนะรักนะ
พระ ไอ้เว้ยยังพระ เหรียญนะเหรียญเก่า
รักนะพ่อรักนะ
เขาจะเปิดประมูลเอ้ยอีหนุ่ยก็ไปอยู่นี่
รักมากๆพ่อ
สองมือได้
เออ
มาดีไหม
เจ้าอยู่บ่
ไอ้เอามาไว้แล้วมื้อนี้เอาให้เพื่ออ๋อง เฮ้ยมื้อนี้เพื่ออ๋อง งบมื้อนึงเลยว่ะ
พอเจ็ดพอเจ็ดพอเจ็ดนี่พอเจ็ด
ฮะ
บ่ไอ้
ใช่เขาเขาเลือกเขาเขาเลือก
มีมือมาแน่พอเจ็ด
ให้เลือก
นี่เรียกเจ้าสิเอาเหรียญใดนี่เขาเจ้าเอามาปู ปูจังซี่เลย
เออแมนแม
แบ่งสิบแบ่งเศร้าแบ่งห้าร้อยแบ่งสิบแบ่งเศร้าแบ่งพัน
กูจะหัว เนี่ยเนี่ยเขาบอก
แล้วถ้าเขา
ของเก่า
บอกอยู่
ไม่จบ
หมู่เจ้า
เนี่ย
หมู่เจ้าสิอยากเอาใบไหน
กูไป
ให้หยิบเอาเลย
เออ
เออ
แล้วมันมีมีมีเขียนอีกนี่ไหมเนาะ
กู
มือยกยอฟ้าเขามีอีกรายการหนึ่งอะนะ
บ่แม่นอันนี้คือสะสมเงินไปเฮ็ดอันนั้นน่ะแต่ว่าอยู่นี่มันมันบ่ทันออกมาเบิดไอ้
เออแม่น
มันเหลืออีกไหหนึง
เนี่ยมีไอ้
มันเป็นล้านเนี่ยครับ
เขายังยังมันบอกว่าถ้าเจ้า
มันเป็นล้านเนี่ย
อายุตั้งที่ได้ยังเขียนไปเลยว่า
มันเป็นล้านเนี่ย
ต้องการนี่นี่
จองจอง
จองจองแม่ต้องต้อง
ถูกต้องครับ
เออไอ้จะเขียนไปเลย
ถูกต้องครับ
วันนี้เอาไป คือว่าข่อยบ่ค่อยฮู้ปานใดเป็นเขาลงเฟซก็เลยไปเพราะข่อยเป็นคนนี่นะ
อืม มันเป็นล้านเนี่ยครับ
เจ้าเจ้าได้เหรียญ
เพราะไอ้ได้ ได้หน่อย
ข่อยก็บ่หลายเหรียญข่อยบ่มีเงินเอา
ได้ออกมาให้งบ หมื่นหนึ่ง มึงไปเรียกกูเลยกูสิ
เอาแล้วเจ้าไปเอา
เรียกให้เราสี่พันในสามพันแปด ให้เรา
บ่มันมันเหลืออีกไหหนึ่ง
เออก็ก็หู
ไอ้เลย
เออ
เอา
เป็น
ว่า
อ่าโอเค
เขาเจ้าให้ให้ผู้นำก่อนให้ไปนะ
กูไว้เลย
เออ
พอเราแล้ว
บ่อันของ ของดีๆมาเรียกว่าซอยอีกพี่ไอ้
เกือบไม่เทเกือบ
รุ่นนี้อะไร
ช่างตะช่างตะช่างตะมันไม่จิต
ไม่จิต
บ่ยากคักอีนี่
โอ้ช่างตะมันไม่จิต
มีผู้เดียวเนาะ
ใส่ ใส่ตามะ
ของข้า Happy birthday to you
วันนี้
กูนายกูนาย
วันนี้ของทุกคนนะครับ คนในที่ตรงวันเกิดวันนี้พี่ตาเขาอวยพรให้หมดแล้วนะ